สงกรานต์แมทสร้างบ้านใหม่ที่เขาใหญ่ด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่บอกเลยว่ากว่าจะลงเอยกันนั้น ต้องใช้เวลานานหลายปีพอสมควร กว่าพวกเขาจะผ่านมันมาได้สำหรับสงกรานต์เตชะณรงค์และนางเอกสาวแมทภีรนีย์ด้วยความที่ช่วงแรกแฟนๆบางส่วนมองว่าจุดเริ่มต้นความรักทั้งสองไม่ถูกต้อง อีกทั้งคิดว่าฝ่ายหญิงนั้นเป็นมือที่สาม แต่ถึงอย่างนั้นแล้วเขาก็ได้เปิดใจ พร้อมยืนยันว่าแยกกับอดีตภรรยาก่อนที่จะมีคนใหม่แน่นอน ดูเหมือนรักครั้งนี้กำลังไปได้สวย เพราะถ้าใครดูโซเชียลจะเห็นถึงโมเมนต์หวานที่มักลงภาพให้ได้ชมกันตลอด ตัวติดกันสุดๆไปเลย หนุ่มสงกรานต์ยังเคยเล่าว่า หากทุกอย่างพร้อมอาจมีแพลนเข้าประตูวิวาห์รอบสอง แม้ปัจจุบันสองคนจะคบหาดูใจกันมาหลายปีแล้ว แต่ไม่วายยังมีผู้คนบางส่วนไม่พอใจ ถึงขนาดเข้าไปแสดงความคิดเห็นไม่เหมาะสม ประมาณว่าแอปสวยเรียบร้อย ฝ่ายชายยังเลิกได้ นับประสาอะไรกับผู้หญิงแบบแมท ถ้าต้องการทุนปรึกษาได้จะรับดูแล ซึ่งคนเป็นแฟนย่อมทนไม่ได้ที่เห็นคนเข้ามากล่าวถึงว่าที่ภรรยาในทางที่ไม่ดี เขาก็ได้มีการตอบกลับแบบนิ่งๆว่า คืออะไร หากมีเรื่องไม่เข้าใจนัดคุยกับตนได้ พร้อมกับให้เบอร์ส่วนตัวทางอินบ็อกซ์อีกต่างหาก บอกได้คำเดียวว่าใจหล่อสุดๆ สวีทไม่พัก เพราะเมื่อไม่นานมานี้มีรูปทั้งสองคนช่วยกันแต่งบ้านใหม่ ทั้งยังโชว์มุมต่างๆ เริ่มเก็บรายละเอียด ทำเอาหลายคนลุ้นและพูดกันไปต่างๆนานาว่า หรือนี่จะเป็นเรือนหอในอนาคต ยังไงก็คงต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงกันอีกทีหนึ่งค่ะ